สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาลงวงฟ้าแล้วกัน มันเดือดดี อุ้ย <laughs> โคตรเยอะ เข้ากระต๊อกก่อน
ได้ปืนแล้ว
ดีนะไม่มีใครเข้ากระต๊อกกับผม <laughs> ตอนนี้ผมได้ เอ็ม โฟร์ ละ <laughs> รอดได้ไงเนี่ย ไม่เข้าหัวด้วย ไปละ เพื่อนเขาไปไหนหมด เพื่อนเขาไปละ ถอยไปเล่นบ้านสีแดงก่อนนะ เดี๋ยวมันอาจจะโถมมา ยิงเขาซะเจ็บเลยนะ <laughs> แต่เขาไม่ตาย ดีอยู่มีกล่องตรงนี้ อือหือ เอ็ม โฟร์ เอา เอ็ม โฟร์ ให้ผมสองกระบอกด้วยนะ เยอะเกิน <laughs> ขอปืนยิงใกล้สักกระบอกหนึ่งก็ได้เพื่อน มาใจเดสู้เสือแล้วกันฮะ ถอยก็ไม่ได้แล้วครับทุกคน มีคนยิงกันฝั่งนู้นมา สวย อ้าว ตาย โดนลัด <laughs> ไม่ได้ฆ่าแล้วโดนลัด อุ้ย เสียงเท้ามาแล้ว อุ้ย โทก้อน นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าต้องใช้โทก้อน นี่แน่ ดีนะ ที่ผมเอาเทสยะมา ถอยออกมาได้อยู่ ถ้าผมเอาตัวอื่นมาผมน่าจะแตก อุ้ยอุ้ย เอ็ม โฟร์ มันฮิตจังวะเนี่ยเมืองนี้ เมืองนี้ทำไมมันมีแต่ เอ็ม โฟร์ ปืนอื่นมันก็ไม่มีกันแล้วเหรอ อยากไปเก็บของจังเลยอ่ะ อุ้ยมันมาละ อือหือ อือหือ โทก้อนอีกแล้ว
พบศัตรู
ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เมืองนี้มีแต่ เอ็ม โฟร์ กับโทก้อนเหรอเนี่ย สวยเพื่อนชุบได้อยู่
ขอบคุณนะ
ใช่โทก้อนไหม เดี๋ยวเช็คของก่อน มีตัวมา มีตัวมา
เฮ้ยมันมีตัวนี้สองตัวเลย
<laughs> เขินเลยช็อตนี้ มันตายตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เขินเลยครับผม อุ้ย มีตัวครับ เบอร์สามเข้ามาละ ต้องใช้ปืนหรือระเบิดนะ มันเข้าในกระต๊อก บุ้ม บุ้ม โอ้โห มันมีโคโน่ ถ้าไม่มีโคโน่ก็น่าแตก สวยหนึ่งตัว ผมเสียงบุ สองตัว สวย อยู่ตายใกล้ๆกันเลยสองตัวนี้ <laughs> ตายใกล้กันมาก
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนโทก้อนอ้าวไหนไงโทก้อนครับ
กูไม่ได้กระสุนแดง
ผมเนื้อโทก้อน
จะบอก
ของอยู่นี่
หายไปไหน
ความสุข
โอเค ใช้โทก้อนดีกว่าฮะ
กูก็จะได้กระสุนฟอง
อุ้ยตัวนี้ก็ใช้โทก้อนเหมือนกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ตัวนี้ตัวที่ยิงผมตอนแรกเกือบตายเลย
กูชอบก็กู
ช่วยเพื่อนก่อนนะ โอเค ช่วยเพื่อนได้ละ ซื้อยาสักกล่องหนึ่งก็ยังดีอยู่ เมืองนี้ผมว่าเขาน่าจะฟาร์มกันยังไม่หมดขอฟาร์มก่อนได้ไหมเนี่ย
กูกูรู้สึกโง่ที่กูรัก
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูศพไอตัวฝั่งนู้นดีกว่าเป็นยังไงบ้างวะไอตัวที่โดนผมยิง
ในสวัสดี
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย อุ้ย เพื่อนเขายิงปืนเล่นอ่ะเนี่ย เพื่อนแสบไม่ใช่เล่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนยิงนี่หวะ หัวเกือบแตกแล้วไหมล่ะ ดีนะมันลากไม่โดนหัว
ไม่ใช่ตัวแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันเล่นระเบิด ต้องถอยมาห่างๆเลยนะ ระเบิดเหรอเจ็บมากนะเจ็บมาก เหลือตัวเดียวอ่ะเพื่อน อุ้ย ช็อตนี้เขินเลยอะ ไอ้บ้าเอ้ย
คือรถไฟ
ไอ้ขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องเขามากเลย ยิงมั่วซั่วชิบหาย โอเคเจอปืนที่ผมถนัดละแม็กเจ็ดนะทุกคน วงฟ้าก็น่าจะเคลียร์ ผมได้มาสี่ตัวฮะ แวะมากินเห็ดก่อน ผมว่าข้างหน้าผมน่าจะมีแน่นอนฮะเพราะว่าคน save เยอะมากเยอะมากเลย เอ้า ไม่ตัววิ่ง อุ้ยเทสยะเหมือนกัน อือหือดีมันเอาเทสยะมา มันอยู่หลังรั้วกำแพงผมมีปืนระเบิดอยู่นะ เขาไม่ค่อยกล้าออกมาวัดกับผมอ่ะ เขาน่าจะไม่มียา เขาเลยไม่กล้าเข้าออกมาวัด ต่อปืนระเบิดไปก่อน เฮ้ยโดนอยู่นะทำไปเล่นไปหกสิบ อือหือ ตอนแรกผมกะจะยิงขำๆแล้วเนี่ยโดนเฉย หน้าสุดท้าย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนี มันหนีไปบ้านนี่แล้วเพื่อน
โคตรเหรอ
ใช่มีคนยิงให้ติเมื่อกี้นะเพื่อนไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ๋อเจอควายอีกโอ้ตึงเปี้ยเจอควาย
อืมสวย ทำไมมันตายง่ายจังเลยอ่ะ
มันไม่เจอกูก็ได้ไม่มีตัวเตือน
ใช่ใช่ใช่เพื่อนมันไม่มีตัวเติม <laughs> เพื่อนคุยกับเราไหมเนี่ย มันตายง่ายเกินตัวนี้ไม่มียาหรือเปล่าเนี่ย โอเคเขาไม่มียาแล้วจริงด้วยฮะยาหมด ว่าอยู่ทำไมเขาเล่นแปลกๆนะ อุ้ยเสียงรถเสียงรถ
นี่คือแม่งมีแค่อะไรนะยาต้องซื้อกล่องนะยามันเที่ยอะไรมันเยอะ
เอานี่ไงเพื่อนมันมา ไอ้เน่เจ็บมากตัวนี้ เข้าแล้วฮะ หลังไอ้วอครับ โดนโคโน่เต็มเต็ม ยา เอ้ยผมเนื้อผมจะตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวคนมาคนมา
คือกูไม่ต้องแล้วคิวเอาไปเถอะ
เอาเพื่อนอือหืออุ้ยลั่นกดวางกับระเบิดสองคนเลย
มีแปดกล่อง
พายตอนนี้ผมกดสั่งหารคนหนึ่งเขานี่เพื่อนเขาไม่มีอะไรชื่อโผล่ด้วยเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนกลางไอ้วอลทันอยู่นะแต่เป็นเพื่อนเรา เอาเฮ้ย ทำไมเมืองนี้มันเดือดจังวะเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่มีหมู่บ้านอะไรเลยนะ มันเดือดเกินตรงเนี้ย อ้อมก่อนละกัน มีใครเห็นผมไหม ผมว่าผมเนียนที่สุดแล้วนะอ้อมอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่หลัง ก้อนฟาง มีคนอยู่หลังก้อนฟาง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ ดีนะไหวพริบดีคลิปดี <laughs> ดวงดีจัดจัด เมื่อกี้ผมแล้วผมจะตายแล้วเนี่ยตกใจหมด เอาเพื่อนโดนหลังเข้าอ่ะ เพื่อนสามคนน่าจะไหวอยู่นะเดี๋ยวผมขอยิงไอ้ตัวหลังก้อนฟางนี่ก่อน ไม่รู้ว่าตายหรือยัง เพื่อนเขาน่าจะไหวเชียว เอามาละวิ่งมาละลองโล่งๆวิ่งมาโล่งๆปุ๊บเรียบร้อยนัดเดียวรู้เรื่องเออ เอาเฮ้ยเพื่อนเรานัดเดียวก็รู้เรื่องกันว่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใครปล่อยพลังขึ้นเต่า ใครปล่อยพลังขึ้นเต่ามาเนี่ย
Killing spree.
สวยได้ยากล่องเดียวต้องไปช่วยเพื่อนแล้วโอ้โหด้านหลังก็มี อยากยิงอ่ะ ต้องกลับไปช่วยเพื่อนอยู่โอ้เบอร์สี่เขาตายแล้วอะ บนเขามีตู้ชุบสีน้ำเงินอยู่ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ไหนเพื่อนหมดหรือยัง กะระเบิดยังอยู่ดีอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหกะระเบิดยังอยู่ดีอยู่เลย <laughs> สองอัน ไม่มีใครเหยียบจริงดิ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนโดนชุบวะนี่หว่า ลืมดูเลย กะระเบิดผมไม่มีใครเหยียบจริงเลย <laughs> สองอันแล้วเนี่ยเด่นๆเลย ขออนุญาตปล่อยโดรนก่อนนะเมื่อกี้หมู่บ้านฝั่งนู้นเขามีตัวนะ ไปดูไอ้ดอกกันว่ามีเอาปืนอะไร
ไปที่ airdrop
โอ้ย ร้อยนัดครับ อยากเล่นอยู่นะ แต่ช่างเหอะ ไม่เอาดีกว่าคลิปนี้เล่นปืนนี้ดีกว่าปืนอะไรวะเนี่ย
ไปมันจะ
ผมเคยได้เล่นนะปืนนี้ชื่อปืนอะไรไม่รู้เหมือนกัน
พบศัตรูแล้ว
ไม่ทันได้อ่านชื่อมันเลยอะ
กูไปใส่อ่ะ
เมื่อกี้ในโดรนมันจะมีนั่นไงในโดรนมีหลังจุดสีแดงๆน่าจะอยู่หลังบ้าน
เน็ตปิงไอ้เหี้ย
หลังนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกัน
มึงส่งกูอยู่ตรงไหนวะ พอปิงกูนี่ไอ้คุย
อ้าวหายไปละ
ใส่หน้าๆอย่าเอาเลยกูจะอ้วก
อื้อหือหายไปไหนเนี่ย
ไม่กูอยากได้ของคืนศพกูอยู่ใส่กูโมโหเน็ตกูปิง
อ้าวเขาหนีไปแล้วฮะ
ไม่เห็น เน็ต
เอานี่ไงเบอร์สาม
มาเอาซ่อมมาให้หน่อย
ชั้นสองเพื่อน ชาร์จเลย อุ้ยระเบิด
บ้านไหน
อุ้ย
เนี่ยนะ
สวยครับเพื่อน <laughs> ขอบใจนายมาก
ใครขโมยปืนกูอ่ะ
ฮะ ผมเปล่านะ
ไม่กูต้องการศพตัวเอง
ขอบคุณนะ
ผมไม่ได้เก็บนะ โอเคป่ะ ชบเพื่อนได้แล้วฮะตอนนี้ผมได้แล้วมาเก้าคิวแล้วเหลืออีกคนสิบสองคน
วิ่งแม่ มันได้ ไป
คลิปนี้จะได้สิบคิวไม่ยากนะทุกคน
โอ้ผมต้องการศพตัวเอง
โอ้โห ฝั่งนู้นมีคนเหยียบไอ้ดอบฮะ
มันมีทุกอย่าง
น่าจะตีตึงแน่นอน
กูจะอ้วกแหละ
<laughs> มันเห่าจัดเลยวงแรกขนาดนี้ยังกล้าเหยียบไอ้ดอบอ่ะ
พูดทีมึงไม่เคยกลับไปหาของเก่าพูด
โอ้มันเหยียบไปแล้วฮะ มีตัวหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงศพกูไม่ใช่อะไรเหี้ย
เฮ้ยมีตัวจริงด้วย
พบศัตรูแล้ว
ขอทักทายหน่อย
นั่นคือความจริงนะที่รักขันเราไปเลยมั้ง
เฮ้ยมันสวนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กูยังไม่มีอะไรเลยมีแต่คนมีแต่คนมีแต่คน
เน็ตปิ้งเหรอเนี่ย ทำไมมันโดนทีละนัดเนี่ย โอ้โหเพื่อนดาวมันแม่นจังวะตรงนี้
อ่าอยู่ไหนกันอ่ะ
ปืนมันโคตรลั่นเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ
อย่าลงไป
สกาแน่นอน <laughs> สกาแน่นอนสกา level up แน่นอนฮะ
คนไหนอ๋อ
เดี๋ยวผมขอดูกันนะสกา level up หรือเปล่าเนี่ย
กูเจอแล้วแต่กูไม่ไปช่วยกูผิดปะ
น่าจะสกา level up นะสีแดง
คน วิ่งมาอีกแล้ว
อือหือโอ้โหสกา
อ้าว
level up จริงด้วยฮะ โอ้เราผมเติมกันนะเดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่ <laughs> ไม่ไหวจริงๆฮะไม่เติมนี่สู้เขาไม่ไหวจริงหากใครที่ชอบกินก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย